บ่เคยเห็นหน้ากันแม่นบ่
แม่นอยู่
เราก็ต้องใช้เวลาเป็น
แม่น
อืม
โดน
แม่น
ให้รู้จักกันกว่านี้ก่อน
โดย
โดย
คันสิเว้าเรื่องมีคุยก็มีแต่ว่าเราก็ยังบ่ทันตกลงปลงใจเนาะ
แต่ว่าเพราะว่าสาวพันธุ์ก็เคยพลาดมาแล้วเนาะสาวพันธุ์เนาะ
โดย
แม่น
โดย
เคยผิดพลาดมาแล้ว
งวดนี้ก็อยากหาให้
ก็เลย
ก็ต้อง
มันได้
เพราะ
คิด
ดีๆเนาะ
ว่า
ให้ดีๆกันเนาะ
แม่นก็คิดว่าฮักเดียวใจเดียวแหละครั้งแรกเนาะที่
โดย
โดย
แรกก็เลย
ที่แรกเขามาแรกก็ว่ามีแต่ว่าฮักเฮาหั่นแหละ
ก็ โดย
บัด
โดย
ก็คิดว่าฮักเดียวใจเดียวแม่นความเจ้าอยู่ดอกต้องที่หา
โดยบัดผ่านไปแล้วก็คือว่าหั่นน่ะ
โดย
โดย
อืมอันนี้ก็ต้องเปิดไปจนกว่าน้องพันธุ์เพิ่นสิพอใจพุ่นแหละเนาะว่า มาคนประมาณส่ำใดเนาะ กับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนหรือว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube พอโคนาบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยกลับมาพบมาพ้อกับช่อง YouTube พอโคนาอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็มาอ่าทางบ้านจอมเพชรพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจอมเพชรน้อยเนาะก็คือพบน้องพันธุ์อยู่ในห้านเฟอพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ก็เลยอ่ามาทักทายสบายดีน้องเพิ่นว่า เพิ่นมาแต่ไสพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็พ่อน้องโคน่าก็เข้ามาหาเพิ่นแล้วเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ก็ยังบ่ได้ทักทายเพิ่นเนาะ มื้อนี้ก็ดูแปลกๆอยู่มื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ดูแปลกหูแปลกตาดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันปะไปทักทายสบายดีเพิ่นเนาะ
สบายดี
สาวพันธุ์โอ้สบายดี
สบายดี
มาแต่ใส่เด้สาวพัดวันนี้เนาะ
มื้อนี้ก็มาแต่ตลาด
แม่ตลาด
ไปตลาดบ่
คือแปลกหูแปลกตาแท้เด้มื้อ
โดย
แม่น
นี้เนาะ
ไปยังตลาดสาวพัน
ไปเฮ็ดผม
โอ
อ่า ขึ้นไปทำผมใหม่เนาะวันนี้เนาะ
้ มื้อนี้บ่บ่บ่บอกก็สิฮู้แล้วมื้อนี้แปลกหูแปลก
แม่น
โดยแม่น
ตาเนาะน้องพลอย
โดย
โดย
มื้อนี้ โอ้ไปทำผมมา
โดย
ได้แล้วบ่เข้าน้องพันธุ์
แล้วเด้
ได้เกี่ยวได้คนแล้วได้
คนยังทันได้แล้ว
โอ้ยังบ่ทันได้แก่เนาะ
โดย
มื้อใดเด้สิแก่เข้านี่น้องพันธุ์
มามื้ออื่น
มื้ออื่น
โอ้มื้ออื่นขนข้าว
โดย
โดยโดยโดย
เนาะ ขนเมื่อบ้านเนาะ
แม่น
แม่นผู้ใดเด้เนาะสิเป็นคนขนให้บ้านนี้
นี่ก็ยัง
<laughs>
<laughs>
บ่ฮู้เนาะ
โดยยังบ่ฮู้แล้วอ่ะ
แต่มารุ่นมืออื่นเนาะ
แม่นถ้ามารุ่นมื้ออื่นให้พี่น้องเอ้ย
เราไปสกลเขา
เรื่องคนเข้านี่เนาะ
โดยคือเอื้อยเพิ่นก็สิขนข้าวมื้ออื่นเนาะ
สาวพันธุ์นี่คุณเองก็ได้บ่สาวพันธุ์
ก็ไล่อยู่
ขับรถก็เป็นบ่
อืม
เป็นอยู่ก็พอไล่
พอได้เนาะ
แต่คันขับนี่บ่ลงคลองแน่นอนเนาะ
โดย บ่ลง
<laughs>
ก็อาจสิลงกระเบเนาะ
ก็บ่แม่นว่าพอได้คือว่าขับได้เลยแหละเนาะ
โดย แม่นครับได้เลย
ก็คือเอื้อยพันธุ์ไปตลาดนี่ไปกับไผ
กับพี่สาว
อ๋อกับเอื้อยไปกับพี่
กับเอื้อย
เลยเนาะ
สาวเนาะ
ไปไปทำผมกะเฮิงเติบบ่สาวพันธุ์
ก็สองชั่วโมง
ทำสีบ่ทำผมนะ
ก็ทำสี
ทำสีโอ
ทำสีเนาะบ่ได้ยืดทำสีแล้วก็ตัดทรงผมบล็อกเลยเนาะ
้ พัฒนาหลายเนาะ
โดย
สาวพันธุ์ขึ้นกับพัฒนาขึ้นเนาะก็สวยงามขึ้นเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
แม่น แม่น
ขึ้นเร็วเข้าได้เด้
โอ้เพิ่นได้เข้าแล้ววะ
ดูแลตัวเองเนาะ
ลูกลูกชายขึ้นกับไปโรงเรียนได้ขึ้นก็อยากดูแลตัวเองเนี่ยเนาะ
แม่
แม่น
อ่าสวยขึ้น
ถ้าเราแก้ข่าวเมื่อไรให้ดูแลคักแหละ <laughs> เนาะพันเนาะ
<laughs>
โดย
อืมก็บ่ว่าเราหรอกบ่ติเราหรอกเป็นเรื่อง
บ่ได้ บ่ได้ปลูกหมากแตงบ่เดี๋ยวนี้นะ
ธรรมชาติคือว่าเนาะ
ก็ปลูก
ขนาด
เพราะว่าช่วงแรกปลูกช่วงแรก
โอ้ปลูกช่วงเองเนาะ
โอ้ช่วงนี้มันร้อนๆเนาะแต่ว่า
โดย
เลย
มื้อนี้อากาศนี่ร้อนๆเนาะ
เลย
โดย
ขนาดสาวพันธุ์ปลูกมะม่วงหมากแตงได้อันเฮ็ดเวียกก็ทุกเวียกอยู่เนาะก็ยังสวยงามขนาดนี้เนาะ
แม่น แม่น
โดย
เสิร์นว่าสิสาวพันธุ์สิสำบายแฮงสิงามได้นี่
<laughs> แม่นอยู่ นี่เราก็เฮ็ดเวียกแข่งแดดคุมื้อคือว่าแหละเนาะ
<laughs> แม่น
ปลูกหมักแตงอีก
โดย
ปลูกแล้วบ่หมักแตงสาวพันธุ์
ปลูกไปให้นึงแล้วหาจะดงไปสิบซอง
โอ้ โอ้โด
อ่า ดูดน้ำบ่คือว่าหดเอาตอนนี้
อืม
หาพดเอา
โอ้หาบ
หาพุดก่อนเนาะ
ค่ะพอเนาะ
โดย
หดติ
แต่คันว่ามันใหญ่อีกหน่อยนี่ก็
หาพุดเป็นประจำได้บ่สาวพันธุ์
พดเป็นประจำเลย
ดูเนาะ
ถ้าได้เก็บพุ
โดยถ้าโละทำท่ายา
โอ้ โอ้ถ้ายาเนาะ
คิดว่าแบบว่ารูดน้ำรูดหยังไม่ล่าเมื่อยมันใหญ่แบบนี้นะ
บ่
อืม
หาพดตลอด
ครับ
จนได้ขายเลย
โดย
โอ้
เป็นเวลา
ฮะ
คือนี่
เดือนสองเดือนเนาะ
ให้หนึ่งก็ประมาณ
จักเดือนบ่
สิบปลายหากระถาง
โอ้สิบกว่าหาบกระถังก็สิประมาณ
อ่า
อ่ารวมแล้วก็ยี่สิบกว่าถังเนาะ ก็ประมาณยี่สิบแปดถังเนาะ
บ่ามือหดบ่สะพันคือว่าหดมือแต่ละมือมือมือ
สิบปลายหาบ
พดคู่มือ
หดกูมือเนาะ
คู่มืออีก
ถ้าว่าเราเล็งมามันก็พดเศร้าแรง
อื
อ่าพอได้ไปทางไหนเลยเนาะ
มเนาะๆ
บ่ได้ไปทางใด
หดแต่หมักแตงกันได้เนาะ
ปลูกแต่หมักแตง
แดง
หมักหมักโมก็ปลูกบ่
หมักหมูบ่ได้ปลูกมันน้ำบ่หลาย
อืม โอ
น้ำเพียงพอเนาะ
้ แม่นอยู่ปลูกได้แต่หมักแตง
โดย มัน มีแต่น้ำนองบ่ได้บัดเชื้ออยู่น้ำก๊อกอีกนะเลยอยู่บ่ไหว
อืม
โดย
ได้ปลูกแต่หมักแตง
แบบเจ้าของเฮาตักแบบหาบนี่ก็พอแห้งแล้วเนาะ
โดยๆๆ
ถ้าสิเป็นน้ำก๊อกนี่ก็คือ
โดย
น้ำก๊อกนี่บ่ไหวได้โยกเอาถามีวาไลกะยังวาไลใช่เลย
สิบ่ไหว คันคือปลูกหมักแตงนี่จักเดือนได้ขาย
อืม
มัน สองสามเดือน
โอ้เพื่อสิเบิดสองสามเดือนกว่าสิได้เนาะต้องหาบน้ำเนาะ
อืม แม่น
อีกอย่างสิออกก็ต้องเร่งมากอีกคนเช้าแรงอีก
สมมติว่ามันเป็นหมากได้สาวพันธุ์ไปขายเองบ่คือกันแนวใดเนาะ
ก็ปิดไปขายเอง
อื
บ่ได้มีแม่ค้ามาซื้อในฮะในบ่
ม
บ่มีห้ามไปนั่งขายตามตลาดนั่น
โอ
โอ้สาว้พันธุ์ก็เป็นแม่ค้าเป็นหยังเพิ่นก็ขายเป็นเนาะ เคยขายเนาะสาวพันธุ์
บ่เป็นก็พอไล่
อ๋อเราเคยขายอยู่ยัง
<laughs>
ก็พอไล่ขายได้
ก็น่าสิขายทุกปีเนาะท่านเนาะ
อืม
ก็ขายคุปีเพราะว่าเฮ็ดคุ้ปี
โอ โอ้ปลูกคุปี
โดย
หมักแตงเป็นหมากเพิ่นก็เป็นแม่ค้าในตลาดเนาะวันนี้
แม่น
ก็ตอนนี้ก็เป็นนั่น เกษตรกรก่อน
<laughs> นี่ก็เป็นการเกษตรก่อนเด้
โดย
ปลูกก่อน อืมปลูกไรจังมือแล้วน้องพันธุ์ออกแล้วเนาะเบี้ยเนาะ
หาทั้งอันก็หาทั้งเริ่มแตกออกมา
เบี้ย โอ้โดยโดยปลูกได้ให้หนึ่งแล้วก็ยังสิเฮ็ดต่ออีกอยู่
ยังเฮ็ดต่อยังอยู่
อืม
ซื้อในมาได้อีกสิบซองนี่แหละ
โอ้สิบสอง ปลูกอีก
ซื้อมาเพิ่มสิลงอีก
อืมอ่ะปลูกให้ได้หลายๆให้มากดกๆเดี๋ยวสิมาซื้อซอยดอกมัน
แม่นทางทีมงานเราก็สิมา
ทีมงานเอามาดูอยู่เนาะ
แม่นแม่นก็สิมาซื้อซอยเพิ่นอยู่ดอกเพราะว่าหามาเรื่อย
อุดหนุนเนาะ กายไปกายมาก็คือสิแวอยู่เนาะ
ถ้าว่ามันสิงามถ้าว่ามันสิมีเงินซื้อปุ๋ยใส่
เออ
<laughs>
เพราะว่ามันต้องใช้ปุ๋ย
โอ
ใส่ปุ๋ยหลายเนาะสาวพันธุ์
้
แม่นเนาะถึงสิ
เป็นกระสอบ
เอาเอาชีวภาพใส่ก็บ่งามบ่ฝุ่นธรรมชาติ
ดูแลดีส่ำใดก็
คุณธรรมชาติมันก็หัวบ่หลายหัวสามตัวสี่ตัว
อืมโดยโดยโดย
งามกับมันบ่เร่งมันบ่ปานใดเนาะสาวพันธุ์
มันบ่เร่งมากเร่งหยังมันหั้นนะ
อืมต้องใช้เคมีเอาเนาะ
โดยอย่างที่ได้ลงทุนต้องปุ๋ยสอบหนึ่ง
อืม แต่ก็ใส่ตอนเด็กๆก็ได้ตอนที่มันขึ้นใหม่เนาะ
ปุ๋ยเดี๋ยวนี้นี่แม่นราคาเท่าใดเนาะ
สอบเท่าไหร่เนาะ
บ่รู้ราคาเนาะคือสิแพงเติบอยู่เนาะ
ประมาณสอบละพัน
อืม
โอ้
โอ
ปุ๋ยขาวว่าสาวพันธุ์
้
ปุ๋ย หัวกันไทยแขบเดือง
โอ
โอ้ยเอาปุ๋ยตัวนั้นเนาะ
้ ประมาณพันเนาะ
โดย
ถ้าใส่ปุ๋ยขาวนะคือสิปุ๋ยเร่งเนาะสาวพันธุ์เนาะ
โดย โดย
ยังบ่ได้ซื้อบ่ตอนนี้ยังทันได้ซื้ออยู่
ยังไม่ทันได้ซื้อยังบ่มีเงิน
อ๋อโดยโดยโดย
ปลูกกันใส่ขี้งัวไปก่อนเนาะ
คือเราสิดูถึงเราสิดูแลดีส่ำใดคันแบบเราแบบยังดูแลแบบบ่ได้ใส่ปุ๋ยนี่มันก็บ่งามเนาะ
โดย
งามก็สิบ่ส่ำแบบเราใส่แบบนั้น
งามมันก็สิบ่สามารถใช้ปุ๋ย
โดยโดยโดย
ลง ได้ปลูกอยู่แล้วเราก็เลยลงทุนเพื่อแห้งนะเนาะเราก็อยากให้มันได้ผลผลิตดีเนาะ
โดย เราก็ได้ลงทุนเฮ็ดทางก็จะได้หลายนะ
โดยโดย
โดย
เพราะว่าเราก็ต้องใช้แรงหามแรงหยังเราก็
อื ม
อยากให้มันได้คุ้มแหน่จักหน่อย
แบบพอกระเทินเฮ็ด
โดย
โดย
แล้วก็ต้องดูแลแบบให้มันครบเลยเนาะจะได้
โดย
โดย
ผลผลิตดี
อ่าเป็นอะไรเด้เรื่องของหัวใจหัวใจเดี๋ยวนี้ <laughs>
ก็ เรื่องหัวใจก็ ยังอยู่ยังเปิดคือเก่า
อื
โดย
คันสิเว้าก็คือ
มเปิดใจคือเก่าเนาะ
แบบคันถามว่ามีลมๆบ่ก็น่าสิมีเนาะแต่คันสิถามว่าเรื่อง
ก็มี
หรือว่ายังบ่เจอบ่
แบบ ยังบ่เจอคนที่ใช่ซะเนาะสิเว้า
เนาะน้องพันธุ์
ก็ยังมีร่มไปนำอยู่ก็ยังเปิด
โอ้
อ๋อ
ไปเรื่อย
อื
อ๋อแบบ
ม
แต่นั่งมามั่นใจว่าสะพัน
ถ้าว่าถ้าเจอคนที่แม่นหรือแบบคนที่เพิ่นจริงใจก็เราก็สิพร้อมปิดทันทีเนาะเอ้ยเนาะ
ยังบ่มั่นใจ
ๆโดย
ก็คือเดี๋ยวนี้ก็
นี่เราก็เปิดไปเรื่อยเราก็ยังบ่มั่นใจปานใดนะ
แม่
อ่าลองลองคุยกันไปเบิ่งก่อนเนาะ
อืม
ก็ลองคุยกันไปเบิ่งก่อน
โดย
อ่าให้คำตอบบ่ได้ว่าปิดหรือบ่ปิดเนาะ
โดย
โดย
คำตอบบ่ได้อยู่ๆแม่น
อ่า ต้องใช้เวลาเนาะสะพันเนาะ
โดย
ใช้เวลาต้องเป็นเครื่องพิสูจน์นะ
ก็ ก็อยาก อ่าพิสูจน์ทดลองไปเนาะ
โดย
ว่าว่าอันนี้ก็เรื่องเป็นเรื่องปกติ
เพราะว่าเราก็บ่เคยเห็นหน้ากันแม่นบ่
แมน
แม่นอยู่
แมน
เราก็ต้องอยากใช้เวลาไปโดน
อืม
แมน
ให้รู้จักกันกว่านี้ก่อน
โดย
โดย
คันสิเว้าเรื่องมีคุยก็มีแต่ว่าเราก็ยังบ่ทันตกลงปลงใจเนาะ
แต่ว่าเพราะว่าสาวพันธุ์ก็เคยพลาดมาแล้วเนาะสาวพันธุ์เนาะ
แมน
โดย
เคยผิดพลาดมาแล้ว
งวดนี้ก็อยากหาให้
ก็เลย
ก็ต้อง
มันได้
เพราะ
คิด
ดีๆเนาะ
ว่า
ให้ดีๆกันเนาะ
แม่นก็คิดว่าฮักเดียวใจเดียวแหละครั้งแรกเนาะที่
โดย
โดย
แรกก็ได้
ที่แรกเข้ามาแรกก็ว่ามีแต่ว่าฮักเรานั่นแหละ
ก็ โดย
บัด
โดย
ก็คิดว่าฮักเดียวใจเดียวแม่นความเจ้าอยู่ดอกต้องที่หา
โดยบัดผ่านไปแล้วก็คือว่าหั่นน่ะ
โดย
โดย
อืมอันนี้ก็ต้องเปิดไปจนกว่าน้องพันธุ์เพิ่นสิพอใจพุ่นแหละเนาะว่า
แม่
มาคนประมาณส่ำใดเนาะ
โดย
อันนี้ก็ บ่คิดว่า บ่ได้คิดหรอกว่าบ่มักเพิ่นก็มีมีใจคือกันเนาะ
ก็มีใจอยู่แต่เราก็ต้องเปิดไปแล้วก็คุยไป
อืมก็มีใจ แม่นอือ
เรื่อยๆนะ
ก็พังเบิ่งก่อนเนาะสาวพันธุ์เนาะ
โดยโดยโดย
ฟังมันก่อน
แบบเราสิรีบสรุปโลดก็บ่
อื ม
ถ้าว่าเราสิดีสิโดดแล้วเพิ่นโดดก็ย้านเราผิดพลาดคือไปคือ
ได้เนาะ
แม่นอยู่
คนที่ก่อน
ยัน
แม่น
โดย
อีกอย่างเราก็เคยพลาดมาก่อนแล้วเนาะก็บ่อยากมีซ้ำสองเนาะ
โดย โดย
โดย
ก็หาไปเรื่อยๆคือว่าแล้วแต่คือถ้าไผอยากอ่าจองก็เราก็มีใจให้อยู่เนาะถ้าจองเพิ่นจองเราแล้วก็
โดย
ก็มีใจให้ขึ้นอยู่แต่ว่าเฮาก็แบบว่ายังบ่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะสาวพันธุ์เนาะ
แม่น แม่น แม่น
โดย
ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์นี่เปอร์เซ็นต์นี่ก็คือสะพานก็สิปิดใจเนาะสะพานเนาะ
โดย
โดย
ถ้าเราจะน้องน้องก็ปิดใจทันที
แม่น โดย แม่น
โดย
ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ทางน้องก็สิปิดใจอันนี้ก็ถือว่ายังบ่ร้อยเนาะ
ยังบ่ร้อยปานใด
เพราะว่า คุยกันบ่กี่มื้อเนาะ
โดย
โดย
ก็แม่นความอยู่ดอกคือว่าแหละ
มันก็ต้องใช้เวลานะ
โดย
โดย
ใช้เวลาไปก่อนว่าสิจั่งใดเนาะ
สื่อสารสัมพันธ์กันเนาะ
โดยหรือว่าสิแย่ไปกว่านี้บ่ <laughs> หรือว่าสิเจอผู้นี้ดีแล้วเนาะ
โดยเฮา
ตอนนี้เราก็คุยกันไป
ประมาณนี้
อย่างน้อยต้องใช้เวลาสามสี่เดือน
ก่อน
อ
คือว่าเป็นปีขึ้นืไปเนาะสะพันเนาะก่อน
ม แม่นๆๆ
โดย
คนเฮาสิได้อัน อยู่ได้ใช้ชีวิตนำกันกัน
ปีปีหนึ่งสองปีขึ้นแหละ
โดย
โดย
อืม
ก็แบบบ่ต้องรีบเนาะเบิ่งเรื่อย
ตอนนี้เราก็ คุยกันไปก่อนเนาะ
โดยโดยโดย
แม่น
คุยกันไปก่อน
ต้องใจเย็นๆเนาะต้องเข้าใจกันทั้งสองฝ่ายเนาะสะ
โดย
ๆแบบบ่รู้
พันเนาะ
แม่น
ก็
ว่าเพิ่นมักเราแท้บ่
ก็ต้องเข้าใจกันนำเนาะ
แม่น
น้องก็คุยได้แต่ก็ คือว่าน้องก็ต้องคบไปหลายคนน้อยเพราะว่าถ้าคนจริงใจน้องก็ยังบ่มั่นใจปานใด
โดย
ก็แบบคุยก็แบบเพิ่นทักมาก็มีก็ตอบเรื่อยๆเนาะ
อืมโดยโดยโดย
โดย
โดย
ก็บ่ยิงบ่หยัง
ถูกต้อง
ถ้ามีเวลาน้องก็สิตอบไปนะ
อืม
เลยเพราะว่าสาวพันธุ์ก็เป็นคนนั้น ทำเวียกเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะทำงานเนาะแบบเพิ่นก็แบบบ่ค่อยมีเวลาเวลาเนาะ
แม่น แม่นบ่ค่อยได้
โดยก็สิบ่มีเวลา
ถ้า
มีเวลาตอบดอกเนาะ
ปานนั้นเนาะ
โดยเพราะว่าเพิ่นก็ปลูกมะม่วงมะแตงส่งลูกส่งเต้าขึ้นไปโรงเรียนเนาะสาวพันธุ์เนาะ
โดย
บางที่ก็บ่มีเวลาเวลาบางที่ก็ต้องเข้าใจขึ้นนำเนาะ
รถมือ ก็บ่ได้คอยจับโทรศัพท์เราบ่ค่อย
โดย
แม่น
มี
แต่ละมื้อกว่าสิเสร็จอัน ภาระของตัวเองก็บ่ใช่ย่อยเนาะ
เพราะว่า ตอนแรกเราก็ต้องเสียเสียต่อเพือกออกก่อนแม่นบ่เสียต่อเพือกได้ก็มาขุด
กว่าสิเสร็จภารกิจตัวเอง โดย อืม
มาขุดแล้วก็มาปลูก คนเดียวเฮ็ดนะมันต้อง
เจ้า
ปลูกแล้วก็รดอีก
ช้า
แม่น
อา
ปลูกแล้วก็หดอีกผู้เดียว
แล้วก็ดูแลอีกเนาะ
ก็บ่คิดอยากได้ผู้มาขุดนำแหน่บ่สาวพันธุ์
ก็ถ้ามีก็อยากได้มาอยู่
<laughs>
แต่ตอนนี้ก็คือยังบ่ทันมีเนาะ
โดยโดย
โดย
ถ้าถ้าเป็นไปได้ก็อยากอยากมีไว้แฮ่งดีเนาะมา
คุยคนเดียวไปก่อน
โดย
ขุดตอนนี้
<laughs>
<laughs> อยากมีตอนอ่าที่ว่ามาขุดนี่แหละ
ตอนนี้ โดย
ตอนนี้ก็ขุดคนเดียวอยู่
ตอนนี้ก็คุดคนเดียวก็ยังหาให้เดียว
โดย แม่น
ยังประมาณสองเครื่องให้หน้าว่าสิ
อ่าทางหนุ่มๆเนาะก็คงสิได้ยินแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางน้องเพิ่นก็ ถ้า อยากจะมาขุดขุมแตงช่วยก็มาได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เพราะว่าชาวการเกษตรเดี๋ยวนี้เนาะ
มาเลยเนาะ <laughs> แม่น
<laughs> บ่แม่นชาวแบบ
ถ้าว่าเราปลูกแล้วเราก็ยังต้องเพื่อไปหาข้างมันอีกเนาะ
โดย แม่น
เลย
ต้องหาข้างมันอีกต้องไป
บ่แม่นแล้วเนาะต้องซักผ้า
หลายอย่างเนาะสาวพันธุ์เนาะ
มาซักข้างพ่อแม่พี่น้องก็คือว่าหลายอย่างเนาะ
โดย หาข้างมาแล้วก็ต้องซักข้างอีก
แม่น
เดี๋ยวนี้คำว่าเพิ่นบ่มั่นนี่เราก็บ่ได้เด้อนี่เนาะ
ซักข้างได้ก็บ่ บ่แล้วแบบยอดมันตกมันหยังเราก็ต้องหาเก็บมัดขึ้น
โดย อืม โดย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 
เพื่อสิได้เพื่อสิได้ขาวมันใช้เวลา
ต้องใจเย็นเนาะสาวพันธุ์เนาะต้องใช้เวลา
โดย
ที่คนที่เคยปลูกเท่านั้นเนาะจังเชี่ยวชาญจังปลูกเป็นเนาะสาวพันธุ์เนาะ
โดย
อืม
อ่าคือสาววาดนี่ก็บ่ปานใดดอกปลูกหมากแตงไงเพราะว่าบ่ถนัดนะสาวพันธุ์
เฮ็ดบ่เป็นก็บ่ออกมาอีกเนาะ
โดย บ่ถนัดเนาะ
ต้องใช้เวลาเราก็ต้องใจเย็นๆเพื่อสิได้เป็นหมากมาเพื่อเราสิได้เก็บขาย
แม่น
โดย
อืม
ถ้าว่าเราดูแลเพิ่นบ่ได้เพิ่นก็บ่ค่อยมักเพิ่นก็บ่ค่อยมี
อันนี้ก็ความ อันนี้เราก็สัมภาษณ์ทางการเกษตรนำเนาะ
แม่น
เพราะว่า
ก็ยอมใจสาวพันธุ์เนาะเพิ่นก็เป็นคนน้อยๆตัววางๆแต่ว่าร่างกายแต่หัวใจเพิ่นนี่ใหญ่เกินตัวเพิ่นเนาะ
แม่น แม่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เพราะว่าใจเพิ่นนี่ใหญ่แบบว่าปลูกหยังก็ได้ทุกอย่างเฮ็ดเวียกหนักได้นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็
ทางน้องเพิ่นก็ทางเปิดใจเนาะเปิดใจแล้วก็อ่าสัมภาษณ์เปิดใจนำแล้วก็สัมภาษณ์การเกษตรนำเนาะ
มีความอดทนเนาะ โดย โดย
โดย
ทางทีมงานของเราก็ได้ถามเพิ่น อ่าคงสิรู้เบิดซุคนแล้วนะเนาะที่
โดย
แม่น
คนที่รับฟังเนาะ
โดยแม่น
โดย
ที่รับชมก็เลย
โดย
จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย
แม่น
แต่สาวาสเห็นสาวพันธุ์เอาลงเพชรเนาะอันขึ้นเบรกกระสอบข้าวสาวาสครับป้าสาวพันธุ์คือเบรกได้เนาะเบรกตัวจริงเลยว่าสาวพันธุ์
เออ
แบกตัวจริงเลยเพราะว่า
อืม
เราบ่มีคนแบกมีคนเฮ็ดนะ
ก็ได้เบรกต้องเบรกเองเบรกกับอ้ายเนาะมือน่ะเนาะ
กับน้อง
น้องว่านะ
โดยน้องชาย
อ๋อคิดว่าอ้ายเนาะ
น้องชาย
สาวพันธุ์เก่งแห้งอีรอว่ะ
แบบ
อืม
สาวเก่งเลยล่ะเนาะ
ถ้าบ่เก่งเราก็
สาวเก่งเก่ง
โดย
ต้องจำเป็นเพราะว่าเราบ่มีคนเฮ็ดแม่นบ่
โดย
จำเป็นเนาะ
พ่อพ่อก็เฒ่าไปแล้ว
อันรถไถก็ติดเองบ่
ก็ไถก็ติดเอง
โอ
ติดเอ้งขับเองเลย
มื้ออื่น มื้ออื่นนี่สิต้องคอยแล้วเนาะต้อง
โดย
พ่อแม่พี่น้องต้อง
คอยเบิ่ง
แม่น
รุ่นต้องส้มเนาะมืออื่นนี่พวก
แม่นต้องลุ้นต้องชม
ทีมงานเราก็สิได้ลุ้นนำกันแล้วบาด
กันทีมงานเฮาสิมารุ่นว่าสาวพันธุ์ขับรถไถเบรกเข้าได้จริงบ่เนาะ
เอาไว้ ว่าเพิ่นสิติดเครื่องเองบ่เนาะ
แม่นติดเครื่องเองบ่ทีมงานเฮาก็สิถ่ายทำให้เบิ่งเลย
เพราะว่า อ่าเครื่องนี่ก็บ่แม่นติดธรรมดาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสตาร์ตเครื่องนี่ก็บ่แม่นธรรมดา
แม่น ถ้าบ่แข็งแฮงก็คือบ่ได้เลยเนาะ
แม่น ถ้าบ่แข็งแรงก็สิสตาร์ตบ่ได้เลยเพราะว่ามันใช้แรงหมุนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยแม่น โดย
ไผสอนสาวพันธุ์สาวพันธุ์คือเป็น
อ่าทางเอฟ ซี ของเราก็คือสิเห็นเนาะ
ที่แรกก็ ตอนยัง
คือสิรู้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
น้อยๆก็พ่อไถนาก็คิดอยากไถนาช่วยพ่อนะ
อื
โดย
เลยไปจับไถช่วยพ่อ
ม
โดย
โดยๆๆ
หันมาก็จับมาเรื่อยๆ
อื
โดยก็เลยอันฮัดสตั๊ดแสดงได้บัดนี้
ม
โดย
อื
จับไถเป็นได้เราก็เริ่มเรียน
ม
แกงเรียนหยังเรียนติดเอง
โดย
เพราะว่าไปไสเราจังอยากไปไสเราจั่งได้ไปได้เพราะว่าเราไม่บ่มีผู้ชายหั้นนะ
โดย
อืม
ก็เลยจำเป็นต้องเฮ็ดเนาะสาวพันธุ์เนาะ
โดย
โดยแม่น
สานแหสานหยังก็เป็นเบิด
แบบเป็นเบิด
เก่งแฮงอีดอก
เลย
อันนี้ก็คือสาวสู้ชีวิตเนาะเบิ่งแล้วเนาะ
แม่น
โดย สาวสู้ชีวิตอีหลีสาวพันธุ์เนาะ
ไปถ่ายไปมาก็ยังบ่ซ้ำสาวพันธุ์เนาะ
แม่น
สาวพันธุ์นี่หัวใจเก่งแฮงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แบบสุดจริงคนนี้เนาะ
ทางน้องเพิ่นนี่ก็
โดย
สตาร์ทรถอีแตนได้พ่อพี่น้องสตาร์ทเครื่องรถอีแตนได้เนาะเพราะว่าใช้หมุนก็ครบรอบพู้นแหละถึงสิติดได้เนาะแม่น
<laughs> ต้องใส่แห้งแห้งแห้งได้นะเนาะ
แม่น
โดยถ้าเราใช้แรงถ้าบ่แรงมันก็บ่ติด
แม่นแต่เป็นผู้ชายบางคนก็ยังอ่าติดเครื่องสตาร์ทบ่ได้ก็ยังมีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น แม่น
แม่น
อันนี้น้องตัวผู้หญิงก็แต่ตัวเด็กๆเองพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ตัวบ่ใหญ่
<laughs>
เบิดเนาะ
เนาะทางน้องเพิ่นก็
สอบเขาบ่ใหญ่ก็คือได้
แม่น
มันก็แห้งพอ
<laughs>
บ่แม่นปัญหาเนาะ
สมควรเนาะ
โอ้ย
คนแข็งแห้งกับคนบ่แข็งแห้งมันก็ต่างกันเนาะ
โดย
คือสาวบ้านนี่ยกกระสอบฮอดบ่ได้เลยแหละบ่ขึ้นได้ได้สาวพันเลย <laughs> มันเป็นอะไรทีมงานเฮาอั่นโอ้
จังได้ทีมงานเฮา
ก็
ร่วมกับสาวพันธุ์กับโดน่าเนี่ยเนาะ
แม่น
แม่น
ก็คงสิเข้าใจกันแน่เนาะคงสิรู้เรื่องรู้ราวแล้วแหละเบิด
อ่า เข้าใจกันแน่เนาะ
อ่าที่รับชมกันเนาะ
แม่น
ทางเอฟ
โดย
ซี ของเราก็อ่ะจังใดก็รอลุ้นให้กับ
รอรุ่นกันมื้ออื่นเนาะ
แม่นรอลุ้นให้กำลัง
มื้ออื่น
ส่งนำกันมื้ออื่นเลยเนาะ
ใจน้องเพิ่นมื้ออื่นเนาะ
โดยมื้ออื่นเฮาก็จะได้มาถ่ายทำกันอีกเทื่อนึงมาขนเข่าเนาะมื้ออื่น
โดย
เฮาก็
เนาะ
แม่นมาค้นข้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สิเบิ่งเลยเนาะว่าเอื้อยพันธุ์สิแบกสอบเขาได้จริงบ่เนาะ
โดย
โดย
กาสอบข้าวก็
ว่าแท้บ่จมปลาเนาะ
หนักได้สี่สิบกิโลพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
เพราะว่าน้องเพิ่นสิแบกได้จักกระสอบมื้ออื่นหรือว่าสักเท่ากับ
โดย
โดย
อาหมู่รอบเนาะหรือว่า
โดย
จังใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
หากรอรุ่นรอส้มน้องการอีกเนาะเฮาก็สิได้ล่ำลาขึ้นกันเนาะบัดนี้เนาะ
อ่ะ โดยรอติดตาม คลิปต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดยแม่น
โดย
โดย
ติดตามคลิปต่อไป
ก็สิได้ล่ำลาสาวพันธุ์เนาะสาวพันธุ์เนาะ
ก็เฮาสิได้ลำลาน้องก่อนมื้อนี้ โดยสบายด
ก็สิกาสบายด
สบายดี
ดี
ี
สีบายดี
โดยสบายดี จังใดพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่โอ้ลมกับสาวพันธุ์ อ่าเพิ่นมานั่งกินเฟอพ่อแม่พี่น้องเลย <laughs> มื้อนี้ก็มาอ่าแซวเพิ่นเนาะมื้อนี้ก็แซวความสวยของเพิ่นพ่อแม่พี่น้องหรือว่าถ่ายเรื่อง ความขยันเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเลย <laughs> มื้อนี้ก็เฮฮาสนุกกันอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะกับน้องพันธุ์เพิ่นเนาะ โดยจังใดก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะกับทาง เอฟ ซี ของเฮาเนาะที่ติดตามชมช่องพ่อน้องคนหน้ามาโดยตลอดเนาะ ก็มื้อนี้ก็พบพ่อน้องพันธุ์มาแต่ตลาดพ่อแม่พี่น้องเลย <laughs> ก็เลยอ่าลงเข้ามาทักทายเพิ่นเนาะ โดยก็ขอขอบมุกขอบใจเนาะที่ อ่ารับชมพ่อน้องโคน่ามาเนาะก็คลิปพ่อน้องโคน่าก็สิได้จบลงเพียงส่ำนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเลยเอาไว้คลิปหน้าอีกต่อๆไปเนาะให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี